ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ลานข้างของหลวงปู่รุ่งนะครับตอนนี้ก็ มานัดภาพยนตร์ ระบบเสียงของอมรอริโอ ตอนนี้ก็ ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ อีกสักครู่คงจะได้ฟังเสียงซาวกัน หลังจากที่ ฟังสองจอข้างวัดนั้นอีกด้านหนึ่ง มาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราก็คงจะได้ฟัง ระบบเสียงของอมร แบบเต็มรูปแบบ และสำหรับนี่ก็คือหน้าตาของpower หรือว่าขุมพลังของอมรออดิโอ ตอนนี้ FC ก็ กำลังหลั่งไหลมานะครับกำลังเดินทางมานะครับ ตอนนี้เครื่องปั่นไฟ ยังไม่ได้ปั่นนะครับยังไม่ได้ปั่นยังไม่ได้ทำติดเครื่อง ยังไม่ได้สร้างกระแส เพราะตอนนี้กำลัง เดินสายไลน์ power อยู่ นี่ครับแจ็คอินเตอร์ครับ มาเจอแจ็คอินเตอร์
บ้านสามหลัง บ้านมีตังค์ด้วยมีช่างประมาณ5 คน มันทำมา2 ปีแล้ว มันทำมา2 ปีแล้วยังไม่เสร็จเลย
ก็ถือว่า
สามหลัง
ก็ยังทำอ่ะเนี่ยที่ของเขาเนี่ย ผลไม้รากไม้นะครับ เอาทุกอย่างครับ ลองกองอะไรแกงเฮ้ยลองกอง
นี่ครับ อันนี้คือซอใหญ่ซอใหญ่ ซอใหญ่กำลังควบคุมงานอยู่ ใครที่ต้องการ ศิษย์พระปู่ฤาษีนารอดหรือว่ามนัสภาพยนตร์ก็ตามเบอร์โทร ที่ติดอยู่ที่ขึ้นจอนี่นะครับเบอร์โทรตามนี้เลยครับใครจะติดต่องานก็ เชิญได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันคลิปต่อไปก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้องค์ชายด้วยนะครับ